สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์ไปหาเก็บเห็ดมาเนาะจ้ะ พอดีมาแวะ <laughs> ห้างสรรพสินค้าเนาะจ้ะ ทางในพุ้นละจ้ะ <laughs> พิมพ์บ่ได้ลงไปตลาดนำเพิ่นเนาะจ้ะ มีรถคนอื่นเนาะจ้ะ เนี่ยเนาะจ้ะ <laughs> คันนี้เนาะจ้ะ เบอร์นี้เลยจ้ะ ทะเบียน <laughs> พ่อใหญ่ลาวบ่ได้ล็อกรถ พิมพ์ก็คาแต่ก้มส่องอันเบิ่งคลิปให้เพื่อนอยู่เนาะจ้ะ อันลาวว่าเปิดประตูเข้ามานั่ง <laughs> อันพิมพ์ก็แนมเบิ่งหน้า เพิ่นก็ฮ้อง พิมพ์ก็ฮ้อง <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> คลิปก็บ่มีสาระอิหยังดอกเด้อจ้ะ อันแต่ว่าอัน เอ้า คือเป็นสันๆ คนมานั่งนำพิมพ์ <laughs> โอ้ย แต่อยากหัว ที่ไหนได้เพิ่นก็ฮ้องคือกัน เพิ่นเอา เพิ่นว่าบ่แม่นรถเพิ่น เพิ่นขอโทษเฮา รถเพิ่นอยู่ข้างกันนะจ๊ะ เขาขับออกไปแล้ว เพิ่นแต่อยากหัวจ้ะพี่น้อง สร้างว่าเนาะพี่น้อง <laughs> คนเฮาก็ได้ โอ้ย คลิปนี้มาเว้าอันตลกขบขันสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะ อันถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามพิมพ์เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อม กะสิชื่อช่องของพิมพ์กับพิมพาพาเพลินเนาะจ้ะ เว้านัวหัวม่วน มีสาระแหน่ บ่มีสาระแหน่ ขอบคุณเด้อจ้า เพื่อนๆที่เข้ามารับชม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า